สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหมึกกรุบ รสหม่าล่าสูตรเผ็ด กันเลยนะคะ เรามาดู กันเลยนะคะ ในซองใหญ่จะมี ทั้งหมด หกซองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าข้างในจะเป็นยังไง เป็นแบบนี้นะคะ มีหกซองค่ะ
อันนี้คือมึงรีวิวยัง
เออ รสชาตินะคะ เมื่อกินเข้าไปแล้วจะชาๆที่ปลายลิ้นรวมๆแล้วก็อร่อยค่ะ ใครสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ